ห้าบ้านแค่นั้น
ทุกคนอุ้ย หน้าใสมากฟิลเตอร์นี้
ห้าบ้าน ออกไปไป
ทุกคนกดให้หน่อยครับเร็วอ่ะจุ๊บให้ดูทีหนึ่งเลยอ่ะ
ขอแค่ห้าบ้านค่ะไป อะไรอ่ะ
จบดานังนะ
ขอแค่ห้าบ้านเท่านั้นเองจริง
<laughs>
ใครใจดี
ฟอร์ดหล่อเกินอุ้ยมันธรรมดาพี่อ่ะถ้าอยากรู้ว่าทำอะไรมาดูดีอ่ะกดก่อนเดี๋ยวจะบอก มีเคล็ดลับอันนี้พูดจริงๆ
มีคนบอกไล่ออกไปปะ อุ้ยเดี๋ยวมันบิน
เอาเหรอ กูนี่อยากคิดเลยจริงๆ
ทุกคนกดเลย <laughs> ถ้าได้อีกห้าบ้านเดี๋ยวให้หอม
ได้
ขอแค่ห้าบ้านมาเลย
ฟิลเตอร์ ก็ฟิลเตอร์ไงครับถ้าไม่คุณก็ใส่บ้าง
แต่ต้อง ห้าบ้านนะคะอิจฉาห้าบ้านมาเลยเร็วๆ ใครใจดีช่วยหน่อย
หมันเคี้ยวพี่แพรรี่อ่ะ
ขออีกห้าบ้านพอเนี่ยมันยังไม่ได้เลยเห็นป่ะเนาะ
มันไม่ถึงไง
ออเดอร์ไม่ขึ้นเลยอ่ะไม่มีใครใจดีเลยอ่ะ
แย่จัง คิดว่าจะมีคนสนับสนุนเยอะเชียว
ห้า เนาะ เศร้าเลยอ่ะตั้ง 1,700 อ่ะ ไม่มีใครช่วยเลยอ่ะ
เนาะ
แค่คนละตะกร้าเองอ่ะ คนหน่อยได้ไหมอ่ะ
นั่นสิ คุณแพรรี่ไม่ใส่วิกแล้วดูดีมากค่ะเฮ้ย
อ้าวตายห่าละ
เอาดีๆ
กูไม่ต้องใส่แล้วแต่วิกวันนี้ไม่ได้เลยวิกหลุดหัวเถิกมากอะไรก็ไม่รู้ ออกรายการกับแฟนแทนที่จะได้แบบ ดูแบบสวยๆ
แฟนพี่แพรรี่หล่อมากเลยค่ะ
ใครอ่ะ
ไม่รู้ มีใครไม่รู้
อย่ามาเที่ยวเม้นอย่างนี้นะ
ได้ไหม
แค่ห้าบ้านน่ะ
ถ้าคนเม้นแบบนี้ได้ไหม
ได้ถ้าชมอย่างเงี้ยได้แต่
ถ้าซื้อแล้วชมได้ใช่ไหม
ได้
แม่แดงกด
รอ <laughs> ไม่ใช่หล่อมากค่ะหล่อมากค่ะน่ารักมากอะไรก็ว่าไป
อะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหมกดด้วยใช่ไหม
ใช่แต่ว่าห้ามไปแบบแอลออยอะไรที่มันแบบเกินเลยกว่านี้ไม่ได้
แบบ มีแฟนยังคะอะไรอย่างนี้ได้ไหมแต่ฟอยก็จะตอบอยู่แล้วไงว่ามีแล้วอ่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้
แฟนหล่อมากค่ะอันนี้ได้ไหม
ได้แบบแฟนหล่อมากอะไรหล่อมาก
อุ้ยทำไมออเดอร์ไม่ขึ้นเลย
ทุกคนมา ออเดอร์ไม่ขึ้นเลยอ่ะขออีกหนึ่งบ้านไป
ขออีกวันหนึ่งอะก่อนลงทุกคนมา
ขออีกหนึ่งบ้านไป
ปกรณ์ขี้งอนแล้วก็ดื้อมากอ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ แหม แม่แดง
กดเลยค่ะแม่แดง
เดี๋ยวจะโดน
แม่แดงกดตะกร้าก่อนนะคะ
น่ารักทั้งสองท่านเลยค่ะอุ้ยเขาพูดเพอเนาะ
คุณพี่แอลถ้าไม่ใช่แพรรี่ไม่ซื้อนะเห็นปะ
เอ้ยน่ารักว่ะ
อันนี้ต้องชมเชยอัน่นี้ต้องชมเชยนี่เดี๋ยว
พี อะไรครับพี่อะไรขอนั่งด้วยทำไมนั่งใหญ่จัง
ไป เดี๋ยวคนนี้เนี่ย
ทำไมนั่งเต็มเลยเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงน่อนุมัติความเห็นก่อนนี่ถ้าไม่ใช่แพรรี่ไม่ซื้อนะ
ไม่แบ่งเลยมั้งี
เนี่ยอ่ะปัก
เหยียบหน่อยวะ จะช่วยขาย
จะหาแฟนหล่อๆได้จากที่ไหน
พูดได้ไหม
ได้
แอปรุ้งครับ
ปัดปัดไปค่ะทุกคนหยอดหยอดไปเหมือนเราแบบเหมือนเราอะไรอ่ะ
อืม LL ไปอย่างเงี้ยเหรอถ้า
เหมือนเราปักเหมือนเราปักเบ็ดตามคันนาอะไรอย่างเงี้ย
เหมือน ก็ถ้าติดก็ติดเลยอย่างเงี้ยนะ เออ
อยากให้แพรรี่แสดงหนังไม่ใช่นักแสดงแล้วค่ะเป็นแม่ค้าแล้ว กดแล้วค่ะหอมเลยหอมเลยยังไม่ได้เลยพี่ออเดอร์ยังไม่ถึงเลย
โอ้ยังไม่ถึงเลยเฮ้อ
เนี่ยอีกนิดนึงยังเลย
เหลืออีกตั้ง3บ้าน
อีก3บ้านแล้วกันปะ
เหลืออีกตั้ง3บ้านทุกคน
เป็นพี่น้องกันเหรอ
คางชัดมากก็แน่นอนอยู่แล้ว เพิ่งไปไอ้นี่มา เพิ่งก็ให้พี่หมอจัดการให้
ยิ่งโตยิ่งหล่อ
ก็ธรรมดาครับพูดจริงๆคนเราอ่ะมันจะหล่อตอนช่วงอายุ27หล่อได้แบบสุดๆอ่ะ27แล้วตอนนี้ฝอยเพิ่ง24อ่ะลองคิดดูทุกคน
อีกทุกคนอีก3ปีดิฉันก็ 37ละ
อีก3 ปีอ่ะ โห จริงวะเนี่ย
<laughs> ใช่
หน้าเด็กมากเลยนะ ไม่ตอนแรกฝอยคิดว่าพี่พลี่ประมาณ29อะไรอย่างเงี้ย
น้องเขาน่ารักขอบคุณค่ะ
อ๋อผมทราบดีครับ
<laughs> ทุกคนกดตะกร้าเลยเร็ว
<laughs> จะแต่งเมื่อไหร่คะโอ้ให้บ้านเสร็จก่อนทุกคนไม่ต้องห่วงหรอกยังไงก็ได้เห็น
กดตะกร้าให้หน่อยขอตอนนี้ขอแค่อีกแค่5บ้านแล้วกันเนาะ
เจ๊จ้อเจ๊จ้อ
ไหน
เนี่ย
ไหนอะ
นี่ไง
ไม่มี
นี่เจ๊จ้อนี่ไงเดี๋ยว
ไหน
นี่
ไม่ใช
อ๋อเจ๊อ้อ
่ ทุเรียนกวนเท่าไหร่
รูปหล่อ
ไม่อ่านไปอ่านจะไปอ่านไม่ได้ไปอ่านไม่ได้
โอเค
ทุกคนกดเลย
อุ้ยแรงอ่ะ
ไป อีก3บ้านไปลงไลฟ์เดี๋ยว
ทุกคนอีก3บ้านจะลงแล้วจริงๆมา
ขอ 3ใบ
ขอ3 บ้าน
พี่แพรรี่เปิดสอนไวยากรณ์โอ้ไม่มีเวลาเลยพี่เดี๋ยวขอให้แบบ เดี๋ยวถ้า
พี่วินมาเหรอ พี่วิ
บินอะไร
นที่สตาร์วินไง
โอ้เธออย่าไปอ่านชื่อมั่วมันไม่มีคนดังอะไรเขามาหรอก
เอาเหรอ
อันนี้ก็โอ
อย่าวีนส้ิ
มั่วไปหมดตั้งแต่
เปิดเอฟของเขาอยู่
อะไรละตั้งแต่อะไรนะตั้งแต่ปางทิพย์แล้วเราก็ต้องตื่นก่อนเราไม่ได้ดังขนาดนั้นที่คนดังเขาจะมาดู
อ๋อก็ฟอร์ดไปติดตามเขาไง
เจ๊ประกรณ์นี่ไม่ค่อยจะตื่น
ปกรณ์ยิ้มสวยมากอ่ะ <laughs>
หนึ่ง
คนดูเยอะจังเลยเนี่ย
ก็มาดูเธอไง
แต่เขาไม่กดไง
ทำไมไม่มีใครช่วยเลยล่ะแค่หนึ่งตะกร้าตะกร้าไม่ขึ้นเลย
น่ะเห็นไหมล่ะ ตั้ง3 บ้านอ่ะทุกคนอีก3บ้านเอง
สามบ้านค่ะ คนบุรีรัมย์หน้าตาดีทุกคน
ถูกเห็นไหมล่ะพี่ตาก็หน้าตาดี
พี่อนัญญาบอก หอมเลย
ยังให้มันได้ก่อนไอ้เรื่องหอมอ่ะมันไม่ยากหรอก
อยากให้นาโนมาดูสั่งแล้วค่ะกดให้แล้วค่ะ
อุ้ยน่ารักอ่ะใครเนี่ย ฟันจริงไหมคะฟันจริงครับ
มันจริงค่ะ
เนี่ยนี่ไม่จริง
จริง
บีเนียอย่ามาโกหกผู้ชม
คนไทยทำ AI โคตรเนียน
ทุกคนกดตะกร้าให้หน่อยเร็ว
ผมจริงไหม
เอ้ยอีกสองบ้านครับอีกสองบ้าน
ผม อีกสองบ้านไปแม่ไปอีกสองบ้าน
เอ้ยเหลือสองบ้านแล้ว สั่งแล้วค่ะขอบคุณมากครับ
สองบ้านค่ะ ปกรณ์ที่บ้านเป็นไง
น้องฟอร์ดพูดจาน่ารักมากเลยค่ะอุ้ยของที่บ้านเป็นไงบ้างครับก็โอเคครับดีขึ้นครับคุณยายก็อาการดีขึ้นครับ
ทุกคนกำลังจะโอเคแล้วทุกคน happy แล้ว
อืม ใช่ครับ ทุกคน happy
64คนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้แม่มาอีกนิดนึงไหนๆอีก4นาทีนะอีก4 นาทีไปละอีก 4นาทีลงละลงไลน์แล้วทุกคนไปช่วยหน่อยอีก4นาทีอีก4นาที
อืมอีก 4 นาทีไป อืม
มันมีคนนั่งหาด
เฮ้ย
อุ้ย อะไร
รู้
ทุกคนกดตะกร้าค่ะ
เฮ้ยอีกสองบ้านอีกสองบ้าน
ไปอีกสองบ้านอีกสองบ้านจบเลย4นาทีอีกสองบ้านไป
พอดี อืม
ช่วยหนูหน่อยแม่ เนี่ยมากินข้าวต้องเลี้ยงข้าวเด็กอะไรเด็ก
แฟนพี่ก็คนบุรีรัมย์เออ
ใครถามคะ
<laughs>
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
แรงมากยายคนนี้
พูดเล่น พูดเล่นค่ะพูดเล่น
ตกใจตามเลยเอ้ยเอ็นดูอ่ะ
กดตะกร้านะคะกดตะกร้าเลย
ขวัญเอ้ยขวัญมา
ขวัญเอ้ยขวัญอ่อน
จะเหม็น
มันจะพิมพ์ว่าเขมร พูดเป็นภาษาเขมรแต่มาเลย
สเดย
สะเลย
บอง
สะเลยบอง
อารามนึขเมกิ
อารามเดือขแม
มันนึซีม
่ กิมันเนฟิล์ม
เออเต๊ะเต๊ะ
เต็ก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 
อี เธอสเดยเนาะ
เธอสะเลยเนาะ
เออ มันนึขเมเนอบัดมันนึซีม
มัน
ยายบานเตะมุย
ยายบันเตมุยเด้อค่ะแม
เออ หน่วย่
หนูเฮ
เออเมน้ขเมแต่เนอ
ย เบคเมียเด้อ
<laughs>
<laughs> กดตะกร้าค่ะ
เออ
กดตะกร้าค่ะ กดตะกร้ามาเลยคนบอกแปลหน่อย
แปลหน่อยค่ะ
เอาอีกกระดาษอีกกระดาษอีก
ด่าได้เหรอ
แบบเป็นภาษาเขมรดิ
โอเคมีมันเลยอุ้ยมันแรงอ่ะ มันแรงอ่ะไม่เอาหรอก
ไป
ไม่ดีหรอก
อยากฟิตได้หมดแล้วพี่ฟิตได้หมด ไปขออีกนิดนึงแค่นั้นเลยสรุปไม่รู้เรื่อง ไม่อยากให้ไปไงถึงไม่กดกันเดี๋ยวเขมรมาเคมนะคะ
อ๋อเคลมไปแล้วครับรอบหนึ่ง ผมจนไม่ลงอะไรรอบหนึ่งแล้วนะปิดคอมเมนต์ไปแล้ว
น้ำตาไหลฟังไม่รู้เรื่อง ไปอีกนิดนึงเนาะอีกนิดนึงแค่อีกนิดนึง
โอ้ไม่ออเดอร์ไม่ขึ้นเลย
ออเดอร์ทำไมไม่ขึ้นล่ะแม่อีกแค่บ้านเดียว
อืม
แม่ 2,000 คนขออีกแค่บ้านเดียวเอง
ใครอ่ะข้างๆโอ้โหพี่โหพี่
โอ
โอ้
้
ย
พี่อ่ะโอ้
โหพี่
กดตะกร้าค่ะ
เฮ้ยแต่น้องน่ารักนิสัยดี
ฟอร์ดโนสอตะ
โนสกราวโนสกราว
หวัดดีเอาไป มาทากันแล้วจริงมาโอ้ยยังไม่รู้ค่ะเดี๋ยวจะติดตามข้อมูลก่อนเดี๋ยวอัปเดตให้ แม่จะกดตะกร้าก่อนตะกร้าไม่ขึ้นอ่ะ
โอ้ยยังไม่ขึ้นเลยเนี่ย ตะกร้าไม่ขึ้นเลยไม่ได้หอมแล้วมั้ง
ไปขอคนละหนึ่งบ้านไปแม่ไป อีก2 นาทีสุดท้ายลงไลน์แล้วนะขอนิดนึงไป ขอคนละหนึ่งบ้านแม่กดให้หน่อยใครกดแล้วแบบ ใช่จ้ะน้องฟอร์ดจ้ะ
น้องฟอร์ดเหรออ้าวคุณพี่ ทำไมพูดอย่างนี้อ่ะแสดงว่าแกเคยมีคนอื่นเหรอครับ
อ้าว เอ้ ย กินให้ดูหน่อยไม่ได้แล้วค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกัน พรุ่งนี้เดี๋ยวอยู่บนรถ
เพราะว่า ตอนนี้เต็มท้องแล้วครับ
วันนี้เต็มท้องเต็มไส้แล้ว หนึ่งบ้านจากใครใจดี 2,000 ท่าน สั่งแล้วจ่ายตังค์แล้วขอบคุณค่ะ
อุ้ยน่ารักมากพี่อะไรอ่ะ
เนี่ยพี่ที่เขาบอกเขามีแฟนอยู่บุรีรัมย์
พี่ครู
ที่เขาบอกเขามีแฟนอยู่บุรีรัมย์ น่ารักจังเฮงเฮง
น่ารักจังเฮงๆค่ะอุ้ยน่ารักมากใครที่ชมมากดตะกร้ามาวันนี้ขอให้ได้กลับไป10 เท่าพันเท่า
ขอให้ได้ร้อยร้อยเท่าเลย
ถูกต้องครับเวลายิ้มเหมือนกันมากไหนพี่ลอง
ยิ้มดิ
เหมือนไหม หมอเดียวกัน
โอ้คนละหมอ
เอาละ
ของเธอมันหมอเถื่อน
เฮ้ย
ทุกคนขออีกหนึ่งบ้านจ้ากดมาเลย หนึ่งบ้านจ้าหนึ่งบ้านจ้า
ตามนะคะขอบคุณมากครับ
ไม่ผอมเหมือนเดิม ยังกินเยอะ
เอาขออนุญาตหนีแล้วนะ
ทำไมอะ
<laughs> เจ๊จะวีแล้วไง
ไม่ได้วีนเขาถามเขาบอกว่าคนคุณน่ารักไม่ผอมเหมือนเดิม
อ๋อ
เสนยบันนี่
โมเดอร์บัตรอาราเนอร์จองซีระบอจังไงจังไงเนี่ยบัตร พูดได้ไหมผมจะพูดให้เขามาซื้อทุเรียนอ่ะ
ได้ มาพูดไป
อาราเนอร์บัตรจองซีระบอจังไงจังไงเนอร์บัตรอันนี้เนอร์
สรุปเขมรทำอะไร
ทุเรียนทอดเนอร์บัตรปีรวย50 บาท อาราจองติงเนอร์บัตร กอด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 
เขาบอกเขาจะซื้อทุเรียนกวนนี่แม่นี่ ทุเรียนกวนโคตรอร่อยเลย ทุเรียนกวนโคตรอร่อยเดี๋ยวขยับมันก่อนให้มันลงหลุมก่อน
ดูน่ากินเนาะ
ทุเรียนกวนชิ้นใหญ่มาก
มีทุเรียนกวนวันแม่ด้วยปะ
แล้วก็ทำใหม่ทุเรียนกวนมันแม่ยังไม่ได้ลงตะกร้าเดี๋ยวกลับไปบ้านก่อน
อืม
ตอนนี้ได้500บ้านละ
ว้าว
จริง กดตะกร้าหน่อยค่ะก็มันวันแม่ไง
สุดยอดอ่ะ
ไปทุกคน
เออวันแม่ปีนี้ไม่มีอะไรให้แม่เลยว่ะ
ก็เป็นทุเรียนกวนไง
จริงเหรอเออก็ดีนะ
ทานได้ด้วย
อืม
ทุกคนนี่ทุเรียนกวนค่ะเดี๋ยวปักตะกร้าให้นะ
จะสั่งทุเรียนดอกไม้
ไปแม่กดขอทุเรียนกวนสัก2บ้านไปก่อนลงแล้วไป
อ่ะขอสองบ้านไปเดี๋ยวจะลงจริงๆละไปเดี๋ยวเก็บของก่อน
จะลงจริงแล้วเดี๋ยวจะไปแล้วไปเก็บของก่อนแม่เดี๋ยวจะไปแล้วค่ะขอ2 นาทีเดี๋ยวเก็บของแล้วไป เพราะว่ายังไม่ได้ไปจองที่พักอะไรเลยแม่
อีก7 นาทีที่ฉัน มีเธอ
กดให้หนูหน่อยมาแล้วมาแล้ว1ออเดอร์มาแล้วแม่ขอบพระคุณค่ะมาเร็ว1ออเดอร์มาแล้วจ้าแม่ กดให้หนูได้เลยค่ะขอบพระคุณค่ะไปนี่กวนนะคะนี่เป็นทุเรียนกวน ไป 2,000 จะลงไลน์แล้วนะคะใครอยากอุดหนุนเลยมาแล้ว2บ้านค่ะ น้องฟอร์ดน่ารักอยู่กับนางไม่เหงาหรอก บางทีก็ถ้ารำคาญมากก็วีนบ้างอะไรบ้างกันไป
ชอบ แต่บางทีวินฟอร์ดจะรู้เลยนะว่าไหนวินจริงจังกับวินเล่น
วีนแรงนี่เหรอวีนแรง
ถ้าวินจริงจังแบบหน้าจริงจังอ่ะฟอร์ดจะเงียบแป๊บหนึ่งก่อนแล้วให้แกสงบสติอารมณ์ก่อนแต่ถ้าวินเล่นอย่างเงี้ยก็คือแย่ได้แย่ได้อะไรอย่างงี้ได้อยู่ฟอร์ดรู้ฟอร์ดอยู่ด้วยกันมาตั้ง3 ปีแล้วบางคนเนี่ยรู้เกินกว่าฟอร์ดอีก
รู้เกินยังไง
รู้ดีกว่าอีกมาเม้นมาอะไรมาบอกอะไรอย่างเงี้ย
แม่มา ตอนนี้โดนวีนหนักมากเลยรู้นิสัยกันแล้วมีคนบอกกดทุเรียนกวนให้หนูหน่อยแม่ปะไหนๆก็ไหนๆละ อีก3 นาทีเนาะ55ไปเลย
ได้
โอเคอีก3 นาทีไปจริงแล้วค่ะปะ แม่อีกนิดนึงปะ กดตะกร้าให้หนูหน่อยขอบคุณค่ะ อ๋อฉันรู้ว่าทำไมเขาถึงปิดอันนี้เพราะว่านี่เขามีห้องอันนี้ด้วยนี่หว่าในห้องพัก เดี๋ยวเราจะทำอันนี้แล้วกันเนาะ อพาร์ตเมนต์2 ชั้น
ได้เดี๋ยวฟอร์ดช่วยครึ่งหนึ่ง แต่ว่าฟอร์ดขอไปเก็บเงินก่อน
จะทำอพาร์ตเมนต์2 ชั้น คนละ5 ล้าน
5 ล้าน ขอ3 ล้านได้ปะ3 ล้าน
เอามันลงทุนมันก็ต้องสัก10 ล้านสิ
3 ล้านได้อยู่ ถ้า3 ล้านฟอร์ดได้ฟอร์ดเก็บได้อยู่ปีละล้านอ่ะ
เผลอๆไม่พอนะ10 หลัก
ไม่ก็ฟอร์ดก็เอาแค่ 40% ให้พี่ให้เรียก 60%
อืม อืม
โอเค3 ล้าน ดิว
ทุกคนมาอีก2 นาทีไปแล้วนะจ๊ะขอบคุณค่ะไปแม่มากดให้หนูหน่อยเร็ว
ลองคูณ
กวนมีทอดมีค่ะกดตะกร้านะคะ
สมมติห้องละ3,000
ไปค่ะ
3,500ต่อเดือนอะราคากลาง
กดตะกร้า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 นะคะขอบพระคุณค่ะ
คูณ120เดือน
อะไร
420,000
มันเหมือนไอ้ฟิล์มเลย
ขออีก2 บ้านจ้าแม่กดตะกร้าให้หนูหน่อยเร็วขอบพระคุณนะคะ
ภูมิใจมากเลยอ่ะภูมิใจ
เก่งนะ
ไป
มากเลย
2 บ้าน2 บ้าน 2 บ้าน
สุด ถ้าห้องเช่าเป็นอะไรที่คืนกำไรช้ามากเลย
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยไปไลฟ์ต่อที่ห้องดีกว่า
มาคืนกำไรช้า
ทุกคนแค่นี้ก่อนลงเดี๋ยวอาจถ้ายังไม่ง่วงเดี๋ยวไปไลฟ์ต่อที่ห้องค่ะ
ใช่ ก็ตก 3,500 120เดือน
เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวไปถึงห้องอาบน้ำแล้วเดี๋ยวสลับกับฟอร์ดไงแล้วฟอร์ดอาบดิฉันก็
420,000 120 เดือนก็เท่ากับ
ถ้ายังไม่ดึกมากเดี๋ยวไลฟ์อีกรอบนึงนะคะ
10 ปี
ขออนุญาต
เดือน หมายถึงว่ากำไรห้อง
ลงไลฟ์ก่อนขอบพระคุณนะคะ 2,300 มีไหม
อ๋อโอ้ยไม่เป็นไร
มีใครจะกดอีกไหมคะเนี่ย
ได้ซื้อ
มันต้องเก็บไปเรื่อย
2,300 แม่มาอีกนิดนึง
ก็ทำ
ๆเผื่อเป็น
ขอสัก
ธุรกิจ
เงิน
2 บ้านสอนสัก2 บ้านสุดท้ายไป 2,300 2,300 ขอ2 บ้านสุดท้ายให้หนูหน่อยได้ไหมจ้า 2,300 ไปแม่ 2,300 ขอ2 บ้านสุดท้ายให้หนูหน่อย ได้ไหมจ๊ะ ไป 2,300 ขอ2 บ้านสุดท้ายจ้า มีไหมมีไหม คนใจดีมีไหมเนี่ย สั่งแล้วค่ะขอบคุณพี่หมอกจางๆค่ะ ไป2 บ้านสุดท้ายแม่ใครจะสั่งให้บ้าง นิดนึงไป
อุ้ย
สวัสดีครับพี่กล้วยสแตมมีคนเหมือนบอกดิฉันเหมือนพี่สแตมนะ
ไปเชียร์ต้าว่ะ สแตมไหนอ่ะ
<laughs> ผมนักร้องไง
อ๋อเออเหมือนอะคล้ายๆ
ผมมันเหมือน ผมหยิก ไปทุกคน ไปกดเลยกดเลยกดเลยสั่งแล้วขอบคุณสั่งให้จริงหรือเปล่า สั่งแล้วสั่งจริงหรือเปล่า